โอ้น่าจะไปเตรียมตัวไปส่งของแน่นอนเลยครับ อีกหนึ่ง accessory ครับผม accessory ผมเรียกถูกไหมภาษาอังกฤษ ที่ชาวเครื่องเสียงต้องมีครับผมนะฮะ วันนี้ผมพาทุกท่านมาบุกบ้านลุงเจียงครับ นะฮะจะพามาดูครับ นี่เขาตั้งโชว์แล้ว เจ้าของบ้านอยู่ไหมเนาะ ลุงเจียง ไหน เอ้า
สวัสดีครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับ โอ้โห ติดไมค์
ไม่มึงเอาปะ
ติดไมค์ไม่เป็นบ่
ติดไมค์ก่อน
<laughs> เอา
ครับผม
โอ้โห
อันนี้ส่งพี่เทียนสมุดไอตัวเก่าล็อตเก่า
เอ้า
เหลืออยู่
พี่เทียนก็สั่งเหมือนกันบ่
อันนี้ราคาตลาดมืด
<laughs> แบบไหนราคาตลาดมืดเนี่ย
อันนี้ราคาตลาดมืดไปแล้ว
โอ้ มีราคาตลาดมืดด้วย
อันนี้ตลาดอันนี้เป็นรุ่นเก่าราคาตลาดมืด
อ่ะอ๋อ อันนี้คือตัวรุ่นเก่าบ่
ตัวเก่าใช่ครับก็เลยส่งราคาตลาดมืดให้ไป
เออ ได้อะไรไปบ้าง
ครับ
ให้แกอะไรไปบ้าง
ก็ได้ครบชุดเลยครับจอยด้วยอะไรด้วยครับมีจอยเก่าบ้างอันนึงอันใหม่ 2อันอะไรเงี้ยครับแต่คัดใหม่เลย
เออมีจอยด้วย อ่า ฮะ อ่าฮะ
คัดใหม่ยังไม่แกะแค่เป็นรุ่นเก่าเฉย
ขายดีไหมช่วงนี้
ก็มาเมื่อกี้ลงมาได้กี่วัน4วันนะครับ
เออ
ไปประมาณ70ท่อนละ
โอ้
ครับ
สั่งมากี่ท่อนเนี่ยทั้งหมด
สั่งมาประมาณ130ครับ แล้วก็
130
accessory อีกประมาณสัก20-30ท่อน
เอ้าแล้วมันได้สั่งล็อตใหม่ยังนี่
ตอนนี้ เตรียมสั่งนะครับกำลังจะโอนเงินแล้วว่าจะโอนภายในอาทิตย์นี้แหละ
อืม แล้วของมันต้องมาทันขายไหมเนี่ย
ของก็ผลิตอีกประมาณ10กว่าวันแล้วก็ขนส่งอีก10กว่าวันประมาณอีกน่าจะปลายเดือนมกรา เกือบประมาณตั้งไว้วันที่20ถึง25มกราจะมาถึงล็อตใหม่
ล็อตใหม่นะ
ครับก็ได้ใช้ช่วง เขาจะมีงานอันนี้กันนี่ทางบุรีรัมย์เขาก็มีงาน
งานอะไร
MotoGP อีกรอบนึงแล้วก็งานวิ่งมาราธอนอีกรอบนึง
อ่า อ่า
ก็อาจจะมาเก็บไว้ให้พวกพี่ๆแถวนี้ได้มา ซื้อไปใช้กัน
เอาละ ตอนนี้เหลือกี่ท่อน เหลือเยอะไหมของ
ตอนนี้เหลือประมาณ50 60แหละครับประมาณนี้แหละครับ
50 60
ครับประมาณ50 60นี่แหละครับ
เออ
รวมๆกันมี
เอาเป็นว่าถ้าใครหาอยู่ก็ต้องรีบนิดนึงแหละทั้งนั้นนะ
ครับตอนนี้
ถ้า ให้ทันใช้ปีใหม่ใช่ไหม
3 เมตรเหลืออยู่10กว่าท่อนเองนะ12 13ท่อนเอง <laughs> ตอนนี้3 เมตรหมดแล้ว
จริงนะ
ใช่3 เมตรมา60อะเหลืออยู่10กว่าท่อนเนี่ย
เฮ้ย แล้วตอนนี้ที่มันเหลือเยอะสุดคือตัวไหน
ตอนนี้เหลือเยอะสุดก็จะเป็นเมตร50
เมตร50
กับพวก50เซนเมตรหนึ่งมีหมดแหละทุกไซส์ยกเว้น3เมตรจะเหลือน้อย
50 เซน เออ3เมตรมันเหลือน้อย
เพราะหลักๆคือ3เมตรคนใช้เยอะ
จริง เอ้า
นะครับ
อันนี้คือประกอบ
ประกอบไปให้ดูเป็นโมเดล
ให้ดูเลย เป็นแนวใช่ไหม
ว่า ใช่ครับว่าถ้าต่อกันแล้วจะเป็นรูปทรงประมาณนี้แบบเป็นลายประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เฮ้ย มียางแบบนี้ให้มาด้วยไหม
อ๋อตัวนี้รอบนี้ยังไม่มีครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้ทางโรงงานอ่ะเขาใส่ยางตัวเนี้ย
อ่า
มาทั้งหมดเลย
อ๋อ นี่ใส่มาแบบนี้
จะใส่ทั้ง8ด้านเลยทั้ง 8เสาเลย
อืม เพื่ออะไรครับให้ชอบใส่
รอบหน้าผมคุย ก็คือ ขนส่งอ่ะกว่าจะมาถึงเราอ่ะมันผ่านมันขึ้นลงขึ้นลงรถหลายๆรอบ
อืม
เนี่ยโอกาสที่มันจะมี รอยถลอกตามมุมเนี้ยเยอะผมก็เลยเอาให้เขา safe มาปิดมาแล้วก็2ก็คือถ้าเราใส่ลูกยางปุ๊บแล้วเรา turn กันอ่ะเรา turn กันหลายๆอันอ่ะไอตัวลูกยางมันชนกันอ่ะมันก็จะช่วย
อืม มันช่วย
save ในการเสียดสี
อ่า
อาจจะช่วย save ได้แหละคิดว่านะ
อ่าฮะ
ช่วย save ได้แล้วก็พี่จีนเขาตกลงแล้วว่าเขาจะใส่มาให้ทำให้
อ่าฮะ
ครับผมตัวนี้
ก็แสดงว่ามันจะช่วย save
แล้วตัวนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลย
อ่าก็ให้
ถ้าลูกค้าจะเก็บไว้หรือ
ก็คือให้แบบนี้ไปเลยใช่ไหม
ให้ไปเลย ลูกค้าจะเก็บไว้หรือจะเอาไปใส่ตอนหลังจากเลิกจากเสร็จหรือยังไงก็แล้วแต่ลูกค้าเลย
จะทำหายก็แล้วแต่ลูกค้าไป
ใช่
ก็แต่ว่าเรามีให้แสดงว่าเรามีให้
ใช่แต่ก็ แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็จะเป็นหุ้มเขาเรียกอะไรนะหุ้มไอตัว เขาเรียกอะไรไอ้
ไอตัว
bubble นะ
bubble
bubble ธรรมดาเราจะไม่เป็นกล่องเพราะกล่องก็ต้นทุนสูงไป
อ่า อืม
จะใช้เป็นตัวนี้แทน
โอ้โห เอาตัวนี้ขนาดกี่เซนนี่
ตัวนี้50เซนครับ
50 เซนขายเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ 2,700 บาทครับ
2,700 บาท
50เซน
1 เมตร
1 เมตร 3,300 บาทครับ
1 เมตร3,300 บาท แล้วก็เมตร50
เมตร50 4,100ครับ
3 เมตรล่ะ
แล้วก็2เมตร
2 เมตร
จะ2 เมตรจะเป็น 4,800 ครับ
2 เมตร4,800
3เมตรจะเป็น 5,800 บาท
5,800 บาทอันนี้ราคาไม่รวมส่งใช่ไหม
ครับผม ไม่รวมส่งครับ
ค่าขนส่งมันอยู่เท่าไหร่
ค่าขนส่งอ่ะ
คิดยังไงเขาคิดยังไงค่าขนส่ง
ค่าขนส่งเนี่ยผมถามดูอ่ะมีถ้า3เมตรอ่ะจะค่อนข้างแพงหน่อยแต่ถ้า 2เมตรลงมาก็ไม่แพงมากท่อนละ300 ท่อนละ2
อืม อืม
300เนี่ย2เมตรเนี่ยท่อนละ300เมตรหนึ่งเมตร50ท่อนละ200
อืม
แต่ว่า3เมตรนี่จะขึ้นกระโดดไป500บวกเลย
500 บวกใช่ไหมอยู่ที่ระยะทางด้วย
ใช่ครับ 400 ใช่อยู่ไม่อยู่ที่ว่าคือตอนเนี้ยของมันอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ
อืม
อยู่ที่บุรีรัมย์สุรินทร์ตรงเนี้ยเวลามันกลับไปที่ต่างจังหวัดอื่นอ่ะ มันจะแพง
อืม
มันไม่เหมือนกรุงเทพกระจายออกมาข้างนอกอ่ะมันจะถูก
อ๋อ
ถ้าจากกรุงเทพกระจายออกต่างจังหวัดอ่ะมันจะถูก
เออ
อันนี้โจทย์ก็คือเหมือนประมาณว่าเราเอามา กระจายในรอบแถวนี้เนาะเหมือนเรามาวิ่งรอบบริเวณสัก300เมตรอ่ะเอ้ย300กิโลเมตรอ่ะโซนเนี้ย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ผมก็จะวิ่งจะส่งกันตรงเนี้ยหรือว่าลูกค้ามารับเนี่ยมันก็จะประหยัด ระยะนี้จะประหยัดกว่า
แล้วถ้าละแวกบุรีรัมย์สุรินทร์นี่วิ่งส่งให้ลูกค้าเองได้ไหมหรือว่า
ได้ครับบุรีรัมย์สุรินทร์ผมวิ่งส่งให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างเมื่อวานมาจากอุบลอย่างเงี้ยเขาเติมน้ำมันมา400-500เขาก็มาเอา4-5ท่อนไปเขาประหยัด
อ่า
ตกค่าส่งท่อนละ100ประหยัดอยู่แล้ว
ใช่
ส่วนมากก็คือเนี่ยจะมาเอาละแวกนี่แหละอุบล ไกลสุดก็ประมาณเขตโคราชเขตบ้านเราเขตบุรีรัมย์รอยต่อ
โคราช ร้อยเอ็ดก็ได้แถวแถวบ้านเรา
แล้วร้อยเอ็ดก็มาได้ไม่ไกลใช่ครับร้อยเอ็ดสารคามนี่ก็วิ่งมาทางนี้ก็ถือว่าไม่ไกล
อ่าเออ อืม แต่ถ้าอยู่ภาคเหนือที่เหมือนที่เขาสั่งถ้าเขายอมจ่ายค่าขนส่งได้มันก็ซื้อขายกันได้นะ
ใช่ใช่เหมือนอย่างอุตรดิตถ์มาอย่างเงี้ยครับเขารับค่าส่งได้เขาก็โอเคเราก็ส่งให้เขาได้ใช่ครับ
เออ อุตรดิตถ์ไปกี่ท่อนเมื่อกี้
อุตรดิตถ์ไป7ท่อนครับ
7 ท่อนตัว 3 เมตรบ่
ใช่ครับ 3เพชรด้วย2เพชรด้วย
อ๋อ ขอบคุณลูกค้าจากอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ ที่ติดตามลุงเจียงครับผม ก็ถ้าเป็นละแวกนี้ก็คือลุงเจียงทัศน์นี่แหละ เจียงทัศน์นะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ที่ว่า สกรีนโลโก้ของตัวเอง
นี่ครับอยู่นี่อยู่ข้างบนนี่
เลเซอร์โลโก้ของตัวเองนะ
อยู่ฝั่งนี้มันจะหนึ่งท่อนจะมีหนึ่งเสาหนึ่งเสาจะมีสองฝั่งนี่ครับ
อ๋อ ก็คือหนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีหนึ่งจุดไหม
หนึ่งจุดสี่เสาเนี่ยจะมีหนึ่งจุดหัวบนล่าง
หัวบนล่างครับนี่ เอกลักษณ์ครับตรงนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีสติกเกอร์มาตรฐานนี่อีกนะครับ
สติ๊กเกอร์แบบไหนอ่ะ
เป็นสติกเกอร์ที่เขาแปะแบบเป็นมาตรฐานโรงงานอะมาตรฐานอลูมิเนียมมาตรฐานโรงงานอะเขาจะแปะมาให้แล้วก็จะมีชื่อผมเป็นเจียงทัศน์อยู่ในสติกเกอร์นั่นแหละ
อ๋อ
เขาจะแปะเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเอ้ยโรงงานได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
มาตรฐานแน่นอนครับ
ส่วนตรงนี้ก็คือตามที่บอกตรงนี้ระยะห่างไว้สำหรับแคมป์ใช่ไหม
ใช่ผมออกแบบมาให้มันห่างนิดนึงเพราะว่า เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับอย่างตัวเนี้ย
อ่า
เวลาเราต่อไปเนาะเราต่อไปแล้วอ่ะมันจะมีจอยมีทั้งสลักมีทั้งอะไรเงี้ยถ้าว่าช่วงเนี้ย
อ่า อ่า
เราใส่แคมไม่ได้เลย
อ่าฮะ
กรณีเราจัดไฟเนาะเราใส่แคมช่วงนี้ไม่ได้เลยแถมว่าถ้ามาเจอชนอย่างนี้อีกตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้อีกกลายว่าต้องขยับมานี่เลย
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ผมก็เลยเว้นตรงนี้ไว้ให้เพื่อจะจับตรงนี้ได้ด้วย
นี่
ประมาณเนี้ยจับให้มันใกล้พยายาม
คิดเผื่อการใช้งานอยู่แล้ว
คิดเผื่อการใช้งาน
เอา
เผื่อไว้
โอ้โห ส่วนตรงนี้ก็เป็น VA ครับ เหลืออะไรบ้างใน VA
VA ตัวนี้เป็น 42 ครับ
อ่ะตัวนี้ 42
42 ใบละ 8,900
ใบละ 8,900 ตัวนี้ล่ะ
อันนี้มีนี่แหละ 42 ไว้สต็อกให้ลูกค้า
40 อ่ะแล้วตัว B12 ล่ะ
42 อยู่หลังบ้านครับ
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
ไปดู โกดังไหมทัด
ไม่มีโกดังอะอยู่ในบ้านเลยตอนเนี้ยยังไม่มีโกดังนี่เป็นที่เก็บผมห้องลับ
จริง นี่ครับ โอ้โห
อันนี้เป็นห้องลับ
อยู่ข้างในนี่หมดเลยใช่ไหม
อยู่ข้างในนี่จะเป็นพวกนี่แหละพวก
นี่
นี่ขาค้ำก็มีครับ
ขาค้ำขายยังไงอ่ะ
ขาค้ำนี่ 2,700 บาทครับ
2,700 บาท
2 เมตร
2 เมตรนะตัวขา
แล้วก็ตัวค้ำตัวขา2 เมตร ตัวค้ำ80 เซนครับ
ตัวค้ำ80 เซน
ใช่ตัวนี้จะ 2,700
2,700 บาท
ครับผม แล้วก็นี่พวกนี้ทัด แล้วก็ตัวนี้ก็มีตัวค้ำยันอยู่ไม่ได้แกะเลยอะ
อันนู้นตุกค้ำยันใช่ไหม
ตัวค้ำยันยาว1.50 เมตร ครับ ลองถามดูได้ครับแต่ของอาจจะมันมาแรกๆอาจจะไม่ได้มาครบอะไรเงี้ยครับลองสอบถามมาดูได้ว่าผมมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าผมสังเกตดูผมว่า3 เม็ดน่าจะขายดีนะ
3 เมตรขายดีสุด
ถ้างั้นล็อตหน้าก็ต้องเน้น3 เม็ดมาเยอะ
ล็อตหน้าสั่ง3 เมตรไปแล้วอีกเท่าไหร่70 ท่อน ครับ
แล้วก็พวกนี้ก็เขาก็ใช้อยู่เนาะ
ถ้าอยู่แต่จะเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า
ใช่ครับ
ถ้าอย่างสั่งลูกค้าสั่ง3 เมตร4 ท่อน
อ่า
2 เมตรหนึ่งก็จะไปแค่2 ท่อนหรือท่อนเดียวอะไรเงี้ยไปเซมๆอะไรเงี้ย
อ่า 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 นี่ฮะของอยู่ในสต็อกเวลามีแล้วครับผมเหลืออีกไม่เยอะนะฮะ
นู่นถ้าไปดู3 เมตรหลังบ้านวะ
3 เม็ดจะอยู่หลังบ้านใช่ไหม
อันนี้ 2 เมตรใช่
นี่อะไรนี่เอาดูเอฟจอยก่อนเอา
อันนี้จอย สลัก เดี๋ยวผมก็จะประกอบ
อันนี้คือแถมไปเป็นชุดเป็นชุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนเราจะแถมจอยสลักเนี่ยไปชุดหนึ่ง
อืม
เราจะใส่ไปเป็นถุงแบบนี้แหละเพราะว่าทางโรงงานจะแพ็คมาเป
อืม สม็มติว่าคนเขาว่าจอยเขาหายอย่างเงี้ยเขาซื้อ
นลัง อ๋อ
แยกได้ไหม
จอยหายผมขายชุดละ190 บาท
190 บาทหนึ่งชุดนะหนึ่งตัวนะ
ใช่ หนึ่งชุดนี้หนึ่งเนี่ยหนึ่งชุดก็คือ
หนึ่งตัว เนี่ยที่มีสลักสอง
หนึ่งเนี่ย มีสลักสอง
แล้วก็มีมุดมันเขาเรียกอะไรมุดตอกอ่ะ
ใช่ สลักแล้วก็กิฟแล้วก็ตัวจอยตัวเนี้ย190
สลัก
บาท
190 บาทซื้อแยกได้ครับผมเด้
ครับหนึ่งชุดซื้อแยกแต่ถ้าซื้อทัดจะแถมเลย
หนึ่งชุดนี้
ครับผม ไอ้ตัวนี้ก็มีขายแยกนะเนี่ย
อือฮึ
ตัวนี้มีขายแยกเนี่ยชุดเนี้ยหนึ่งชุดเนี้ยอันนี้คือของที่หายง่ายที่สุด
อ่าฮะ
หายง่ายที่สุดตัวนี้ก็มีขายนะครับชุดละ ผมขายชุดละ29 บาท
29 บาท
นี่29 บาท
เอา
ครับผม
นี่ครับ ก็ถือว่า อีกหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปดู 3 เมตร
ป้าเดี๋ยวไปดู 3 เมตรอันนี้บุกบ้านเลย
โอ้3 เมตรมันต้องไว้ข้างนอก
3 เมตรไว้ข้างหลังใช่ เนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เอง10 กว่า
โอ้3 เมตรมันต้องไว้ข้างหลังครับมันยาว
ครับมันยาว
เอารีบแล้วกันก่อนปีใหม่ใครหาอยู่ ติดต่อได้ที่ Facebook ลุงเจียง
ลุงเจียงซาวครับ
ลุงเจียงซาวครับผม
ครับ
เบอร์โทรละลุง
091ครับ738 6338
นะ ใครหาทรัสอยู่นะ
ครับ
อยากได้ใช้ก่อนปีใหม่นะครับเป็นหนึ่งเขาเรียกอะไร accessory บ่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะเหมือนของที่ต้องมีอ่ะสำหรับชาวเครื่องเสียงอ่ะ
ของ ฮะเซสซอรี่ของชุดเครื่องเสียง
เหมือนว่าถ้าใครไม่อยากใช้นั่งร้านเนาะก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ทรัสแบบสวยๆงามๆนะก็ติดต่อมาได้ครับผม
ใช่ครับตัวนี้ ลองมาดูได้ครับใครอยู่โซนนี้
อ่า
โซนนี้มาดูงานมาดูของก่อนได้ใครอยู่บุรีรัมย์สุรินทร์เสเนี่ยก็มาดูได้ครับ
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษอุบล
ใช่ครับเรามีทั้งตู้ลำโพงมีทั้งทัด <laughs> เดี๋ยวหาอะไรมาขายอีกดี
เอาเดี๋ยวค่อยๆคิดไปค่อยๆขยับขยายเอาลุงเพราะตอนนี้ก็คือเน้นทางทัด
ใช่ครับ ตอนนี้เน้นทัดใช่ครับเน้นทัด
แล้วก็ ตู้ลำโพงครับตู้ลำโพงก็เป็นของ
ตู้ลำโพง
VA Vision Audio ครับ
ใช่ครับ
นะ มีอะไรฝากไหม
ก็ฝากอะไรดีอะไม่มีก็ ฝากแหละถ้าสนใจก็สอบถามนะมาที่ทักมาเลยครับที่ลุงเจียงซาวครับครับ
ไป
ทักไปเลย
ถ้างั้นคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับพาทุกท่านมาดูว่าลุงเจียงมีของแล้วนะแต่ล็อตใหม่ก็น่าจะประมาณ
ครับ ประมาณ 20 ไม่เกิน25
วัน 25ดีกว่า
มกรานี้มาแน่นอน
25 มกราล็อตใหม่นะครับผมแต่ล็อตนี้ก็ยังพอมีให้จับจ่าย
ครับ ใช่ก่อนปีใหม่พอมีอยู่พอมีอยู่
ให้เอาไปใช้อยู่ ก็รีบแล้วกันรีบตัดสินใจครับผมถ้าอยากได้ของใช้ไวก็รีบมาเอา
ได้ครับ
แต่ถ้ารอล็อตใหม่ก็ได้ปีใหม่นู่นเลยหลังปีใหม่ครับผม
ได้ครับโอ้
อ่ะสวัสดีครับลุงขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ